อันนี้นะ
อืม
เขาในได้อันนี้มัน
อืม
บ่ว่างมือบ่ว่าง
มือบ่ว่างเนาะจับ
เออ
หยุดหยุดหยุด
มันเขาในก็แบบนี้นะ เห็ดแบบนี้แล้ว
พร้อมแล้วว่าทั้งนี้นะพร้อมแล้ว
แม่นบอกเอาข้างในได้เนาะใครจะไปเอาข้างนอก
มาพี่มา
อันนี้เอานอกเลยในเฮ้ยนี่ก่อน
มาพี่
อันนี้นะเขาในมันบอก
อืมปิ้นปิ้นออกนอกปิ้นออกมาพี่ก็ได้เพราะว่าเพื่อให้ตอกสะดวก
เขาในนะ
คันเอาไว้ทางในให้สิตอกบ่สะดวก
เออมันก็ติดเลย
แมน
จะไปตอกนั่นแหละ
เปลี่ยนซะละ
เปิดแล้ว เปิดแล้วก็ยังมาซื้อก่อน
เอาลงไปก้มจังหมุนก็ได้
ไปรถเอาเลย มันจะขึ้นอยู่ใช้ไฟโอ้มันสิใช้ไฟได้บ่เลยเด้อ
เบิ่งก่อนครับ
สอดเข้าสายไฟนะสายไฟ
เดี๋ยวจะดันใช้ไฟก็ได้ห้ายังดันกันบ่เลยแป๊บนึง
แม่ไม่แน่ได้แล้วบ่
มันบ่ได้แป๊บแล้วมันมันสิลงเลย
ยังไม่ใกล้นะพ่อ ใกล้โพดบ่ โอ้ยไม่ดันดันก็บ่ได้
ใส่ไฟก็เก่ง
ไม่ก็ไม่เป็นงามก็บ่มีบ่
อ่าสอดเข้าไป
นี่หมุดแล้วไปรถไปรถมันได้แล้ว
บ่มุนบ่มุนดอก
เอาเขารถเอาเขารถ วิทวิทวิทเออเคยพอนะ เออเคยเป็นเป็นเป็นน้องแล้วเป็นแล้วคือเก่าใหม่ขึ้นอยู่ไปแล้วนะ
เออปีนออกนอกซะแล้วเออพอดีซะนะ เอออยู่ไปรถ
ยากอยู่
เทียงหน่อยขอสิมุนละพี่น้องเอ้ย
มันบ่ได้บ่มันเรียกดันเป็นผู้รอดนะ
โอ้มันต่ำโพดบ่จัก
บ่ตรงสับ
บ่บ่ปานนั้นดอกบ่ปานนั้น
บ่ตาม
บ่ทุบไปดอกนี่ถ้าทำนี้มันซึ่งกับไม้นี่นี่เออนี่นี่แบบนี้ได้
อืม
นี่นี่มันเป็นแบบนี้
เออมุนหั่นแหล้ว
เออนี่นี่มันเข้ากับเหลี่ยมเขาเห็นบ่นี่เออได้เรื่องฟังบ่เลยฟัง
สบายดีพี่น้องพบปะกับช่องบ่าวชัยคือเก่าพี่น้อง ต่อมื้อเช้านี้พี่น้องตอนนี้กำลังเตรียมการอยู่
ฟังบ่ความแหน่ก็ได้ก็ได้เด้อบ่เลยนะ
มาซอยบ่าวผู้ไทยเฮ็ดประตู
มาต่อก่อน
โยมันครัวใหม่ แต่ว่าโอ้มีแต่แซง
มีแต่แซงพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องฟังแหน่ดอกบ่เลยเออตามนี้ก่อน
บ่มีสร้างพี่น้องมีแต่แซง เขาจะออกมาแบบนี้บ่
เออแบบนี้เขาเป็นมันจะตอกง่ายไปดอก ได้แล้วพ่อ
เอาเอาดินอันนี้บ่ทมนะ
เออ
มีดินทรายดอก
บ่
แกบเนาะ
ป้าหันแล้วบัดนั้นข่อยสิทมเองข่อยดอกซ้ำนั่นแล้วซุมจ้านะ
จำนี้ก่อนบ่ได้ต่อมันจะงู
อืม
เอาเอาตัวนี้ขึ้นซะ
จักไป เพิ่นให้กัน
เอาขึ้นอีกเสาที่สองพี่น้อง
เอาที่ซองพี่น้อง
ใหญ่ขนาดเท้านี้นะพี่น้อง
อ๋อ
สำเร็จไปแล้วเท่านึงอยากเอาลงอยู่เท่านี้
มันสิล้มอยู่บ่
อ๋อปิ้นบ่ถือได้เนี่ย ทางนี้
เอาลงจากบินไปเลย
เออทางนี้
เอาลงจากบินก็ได้
เอานานเออ
อ่าได้อยู่
เอออ่างเองอ่างเองอ่างเองอ่าง
ลงอยู่ดอกพอดีนะ
แต่ว่าปัญหามันสิค้ำกันหรือบ่แค่นั้น
ว้ายมันลงคุ้มอยู่บ่เด้ดิ
ลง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 
ปัญหาที่มันสิได้อยู่บ่
แน่คุ้มบ่ล้มซ้ำ
โอ
มันบ่ลงบ่ยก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 เลยทางลงบ่ได้บ่ลงบ่ก่อน
้ยคุ้มบ่ลมพี่น้องเอ้ย บ่ได้
ไป
หักทั้งเทิงน้อยทั้งลุ่มใหญ่อยู่ได
ยกยก
บ่ได้ดอก
โอ้
ทำบ่ได้ดาวลงก่อนคุณไหม
ไม่คุณไม่
เอาลงขุดไหมขุดไหม
พุดปากมันก่อน
จับดีๆ
เยี่ยมชุบ
ปิดปะ
บ่ได้พี่น้อง
ชุบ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 
บ่ได้จ้อย
มีแต่แซงเลยเนาะ
แซงบ่มีสร้าง
ต้องก็วัดด้วยสายตา
โอ้มันมันจอมเข้าใจบ่คุณจอมคุณมันจะ
แขนแตกแล้ว
คุ้มมันปากจ้อม
จอมจอม
แขนแตกพี่น้อง
ปากห้อมปากห้อม
แขนแตกแล้ว
มันก็ใหญ่อยู่แต่ปากมันห้อมซื่อๆเนี่ย
มันใหญ่ไหมนะ
ใหญ่ทั้งลุม
ใหญ่ทั้งลุม
หาทั้งเทิงเฮ็ดจ้ำจ้อม
แต่ปากมันห้อมซื่อๆ
เฮ็ดคล้ายๆน้ำสางคือหมออูนี่
นี่คืองูนี่ ว่าตัวนี้นะใหญ่อันนี้เนาะตัวนี้เราขุดได้ตัวนี้
ดินมันอ่อน
มันแข็งแน่ตัวนี้
ไม่น้อยเยอะแต่
มองนะ มองนั้นดินมันอ่อนพี่น้อง
อ่ะ มันแข็งพอดีนะ
มันยังลุงมาเล็กยังเนาะบาทนี่
แต่มันสิแล้วฮะเราบอกพี่น้องมื้อนี้นะ
อืม
บ่ส่งดอกกันนั่นนะ
มาดึงพวกเขานะไม่แล้ว
เพราะว่าเขาว่าลายเขาเฮ็ดน่ะนะ
เออพอหนึ่งแล้วไปดังไฟหนึ่งแล้ว
มันนิ่งกันก็ดอก
เอาบ่ได้ซ้ำเอาแต่เว้าอย่างเดียว
ต้มเด้อพอ
มวยก็ยังบ่ได้อยู่ ก็ยามัน
เอายังนึงสินะ
โอ้ยโหดครับ
ปานพี่
เอาหวดนั่นแล้ว
มันพอดีแล้วหัวเนี่ย
พันเปๆในเด้อไม้น้ำจันเฮ้ย
พูดไปพูดมานี่
ยางมันนี่ด้วยจันเฮ้ย
มา
ปิดกล้องเลย ปิดก็บ่ได้โพดโพ
พี่เอ้ยยัง
ของเอาใส่เด้ติดตัดต่อได้อยู่
บ่ฮู้
เปิดเลยบ่ของจะ
ตัดต่อก็ได้ของข่อย
เออปิดไว้
อืมพักก่อนจ้ะกดตัวใด
คือกันเลยเนาะ
เป็นหน้าที่แหละ
ตาม
สามปลาย
เออลืมไปเออพี่เออ
เอาไหมพี่น้องรอบสองพี่น้องเอ้ย
เอาเบิ่งพี่น้องบ้านนี้มันต้องขึ้นอยู่แล้ว
รอบสองรอบสอง
บ่ขึ้นก็บ่
มันต้องเขา
ด้านตะมันบ่ลมมึงหัน
มันสิเหลือบ่
เอาหัวจะเด้อ
ลมบ่พี่น้อง
เดี๋ยวปัญหาว่ามันสิซ้ำกันบ่
เออลม
หมอประสานก็วัดด้วยสายตาเนาะ
อันนี้มันสิซ้ำกันบ่
วัดด้วยสายตา ตัวนี้สูง
มันได้สูงกว่าแต่นะ
ว้าวไปขอว่าตัวนี้สูง
โอ้
แน่เบิ่งดูพี่น้องซ้ำกันหรือว่าซ้ำพี่น้อง
ทำกันตัวง่ายแน่ๆนี่คืออีกเด้
ตัวต่ำก็คุ้นขึ้น
ตัวน่ะต่ำบ่แทกเบิ่งดู
บ่บ่เกี่ยวมาแล้วจัง เอาไม้ใส่ก่อนจังฮู้
เออก็แล้วแต่ซะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮาเฮ็ดแบบวัดด้วยสายตาเนาะ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ วัดด้วยสายตาซ้ำไรก็เอา
เฮาบ่มีเงินจ้างว่าซั่นซะ
อืม
เฮาก็เฮ็ดพอได้อยู่เฮาบ่
เอาแม่น
เฮ็ดพอได้อยู่ก็สังเกต
ได้สร้าง อยู่พอได้เฮ็ดน่ะนะ
สังเกตแต่นั่นติเนาะ เฮือนไผ มองอยู่น้องน้ำโซก
ปีหน้าเจ้าคนตกห้ำ
มีหนาไปพ้นตัวห้ำ
หัวไว้ยันปีหน้าเพิ่นห้ำนะไว้ไปก่อน
เฮาก็คอยเฮ็ดไปนะพี่น้องเอ้ย
ขยายขยายไปเรื่อย
ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ
มันเที่ยงบ่ได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อน
ๆหน้ามันบ่ได้
ข่อยว่าสุกมาตั้งปีอีก
เฮาต้องรอโอกาสถูกเลขพุ่นละร้อยสี่ร้อยล้าน
โอ้
สี่ร้อยล้านเคยซื้ออยู่บ่ล่ะบัดนี้
เอาเอาค่อยซื้อเลย
แน่บ่ได้ถือแล้วขนาดน่ะ
โอเคโอเค
ไปกดเล่นครับ
เออใครก่อน
เอาเสีย เอาเสียมทางลงน้ำเลยกว่า
ได้เรื่องแล้วได้เรื่องแล้ว บ่แม่นตัวนี้สูงกว่าบ่
ข่อยว่าตัวนี้สูงนี่ตัวนี้
ตัวนี้สูงกว่าหนึ่ง
เอาไม้มาแทกกระหู้
เบิ่งเบิ่งบอลบากมัน
บ่เอามาเดี๋ยวไม้ไผ่มา แทกเบิ่งก่อนเลย
ตัวนี้ตัวบากมันนั่น
อืม
แบบนี้
อ่า
ตัวนั้นตัวนั้นตัดแบบยาวโพด
บากน้อยก็บากใหญ่
บ่ยากกันบ่สูงก็บ่ยากดอก
แต่มันก็บ่ยากดอก
บ่ยากเรื่อง เนาะมันเรื่องว่านะ
อ่าจากวันนี้ตีเนี่ยไร ตีที่เช้าตีไปเลย
ดีเลย
กระยามัน
มันตลับเม็ดเนาะพี่น้อง
อืม
ตัวนี้ต่ำกว่าบ่ ตัวนี้สูง
ปัญหาแต่ว่าฟ้าตัว
ไม่
ห้องครับจะห้อง
ตีได้บ่วะเนี่ย
ไว้ไว้ให้จนสูงเลย
เอารถไถถอยขึ้น
เดี๋ยวรถไฟคันคอยเขา
อืมเข้าบ่ใส่เลย
เตียงหน่อยบ่ฮะ
มอมบ่ถึงรถไฟรถไฟดีเขาเหยียบแต่อะไรก็ได้
เด้อ
รถไฟใส่รถไฟเขาบ่ได้ดอกคอยรถไฟเขาก่อน
กิน เฮ็ดได้ได้แล้วบ่ไม้สิตีนะ
ได้แล้วนี่นะ
เนี่ยจะคือบ่บากซะ
เออ สิบาก
ไม้มันคือบ่บากนี่
สิบากอยู่
ตะปูมันสิทะลุบ่
บากอยู่ เดี๋ยวเกี่ยนี่ก่อนบ่เลยออกก่อน ไม่ไปเปื่อยจ้ะนะ
มันนี่บ่
เออ
โพดเนาะพี่น้องคันว่าแซงแล้วตั้งหมู่แล้วได้เนาะ
โอ้ยยาวพอดีเลยนะไม้นะ
อืมไปดิอ๋อเอา
พอได้อยู่ดอก
โอ้
ตัวเสียหน้าตัวนี้เขาคุณบ่
อืมคือหมอบ่ได้ได้เบิ่งดูเอาแบบนี้ได้เฮานะเอาแบบนี้เข้านี่ แต่นี่ก็ตีแล้ว
ไม่เจ้าหั่นเด้เสยเจ้าคือบ่แทกเบิ่งซะ
ใช่ๆ
หึ
บ่ได้เฮ็ดค้อนมันอยู่แล้วจะ
ตีตัวเทิงก่อน มาได้จังงัดขึ้นเนาะมันบ่เป็นหยังดอก
กำลังพี่น้องกำลังเอาขึ้น
ฮอคือบ่จับเสานั่นฮอ
ปลาตัวคือ
ฮะ
เข้าได้เนาะ
จับเสานั่น
นี่บ้าจะไหม
มาอยู่เสาไว้นะฮะ
จับเสาก่อนจังหน่อย
คือว่าแล้วตีกันนี่ได้ได้เนี่ย
ใส่รถไถพี่น้อง
มันเป็นอะไร
ปลามันสูงมันเลยมันสิสังกะสีที่เขาสอดเขาได้บ่วะ
บัดนะฮะเอาไม้สอดเขายังวะ
สูงเติบเด้อ
มึงอย่าสอชุก เจอมันเส
มันสูงบ่ หรือว่าอะไร
บ่ได้อีกแล้วบ่
มันเป็นอะไรก่อน
ว่าเฮาใส่อันนี้มัน มันสิสอดเขาได้อยู่บ่นี่นะ
กดดูบ่ดำๆสีดำ
กาวมันสอดได้ได้ได้จังซี่บางๆเนาะได้ดอกพอแล้ว
ก่อนแล้ว
ใส่เตียงต่อแล้วก็ใส่ขาต่ออีกพี่น้องเอ้ย
อ้าว
เดี๋ยวเขายืน
หลังจากเตียงแล้วก็เป็นหมอพี่น้อง
ไอ้ด้วยไอ้ด้วยยืนก็ได้เอาเออ
ได้บ่
ได้อยู่แล้วไอ้ด้วยนะเราตาใหญ่อยู่
เออ
เดี๋ยวตาใหญ่จับเดียว จะไปเปะไปบ่ด้วยเออไปเปะไปเออเกย
จับแน่นๆได้เลยตกใส่หัวตัวเองได้
มันคือบ่เข้าวะ หน้ามันบ่เข้ากันวะ
ตกใส่หัวผู้เจ้าได้
คือบ่เข้ากัน
แน่เสียงแอนแอนขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
แอนแอนมัน
จักกะสุกยังมาเฮ้ย
เนี่ยตายซ้ำ
มันคือบ่เข้ากันวะ
แอนแอนตายซ้ำ
มาอีกตี
มาเข้านั่นได
เอาเฮ็ดหน้าบ่เที่ยงเอาคันบ่เที่ยง
มันบ่เที่ยงมัน ขดละงามไปตั้งนั้นนะ
เอาลงมา
ให้ก็
ปีนเสา
เออ
กินเช้าได้บ่
ได้อยู่ดอก
มัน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 บางโอ้บ่ได้วะ
เอาลงไหมเอาลงไหมบากไหม
โอ้ยเมื่อยนำเด้
เจ้าผัดบ่ฟันให้มันเที่ยง
สองเทื่อเลยพี่น้องเอ้ยสองเทื่อเอาขึ้นเลยพี่น้องสอง
หน้ามัน
ปีนเสา
เทื่อลง
ก็บ่ได้หน้า
ก็ได้บ่
รอบที่สามพี่น้องจักสิได้บ่ได้พี่น้องทาเบิ่งทาส้มน้องกันพี่น้องเอ้ยโพดโพ สุกเสาไปอีกหน่อย
โอ้ย ปีแล้วคือบ่ได้กินข้าวเนาะ
ฮอดบ่ถือเลยเนี่ย
ตี
เดี๋ยวเข้าใจนางก็ ถอยบ่พอเลยลูก เออ
ใส่อีกตอกหนึงดอกหนึง
พอแล้วนิดนึงเดี๋ยวยังเอาดอกที่สองไปบัน
เออใส่อีกดอกหนึงบัดนี้ กำลังได้ที่แล้ว
เป็นอะไรแท้
บ่ได้ก็ให้ฮู้ไปติเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้กันหูไปที่
ทั้งตอกทั้งไห้ปะนี่
ไอ้ฟ้านี่น้ำตาแตกเลย
บัดนั้นจังยกขึ้นใหม่ทั้งนี้นะเพราะว่าใหม่ทั้งนี้มันน้อย
บ่พอผม ไม่เอานอนกระตอบบ่เข้า ไว้นะครับมัน
พอน้อยๆคอยรู้คักในร่างตอกนะ
บ่ มันเตี้ยเด้
คนน้อยก็อยู่กัน
มันจะล้มในน้อยมันตอกมันก็ ปวดแขน
<laughs>
แต่แค่ที่เก่าแหละ
เอาละพี่น้องเอ้ยกำลังปรึกษากันอยู่
บอแปดแผ่นเอาตัวนั้นมาใส่เนาะ
ว่าสิเฮ็ดจั่งใด
เอาแปดแผ่นพอดีเนาะ
ห่วย
จะได้บัตรเฮาเป็นอะไรต่อ
เอาคืนอีกแล้วเลย
ต่อก่อนแล้วหาเขาต่อไปอยู่นั่น
เอา เอาตัวนี้เนาะทั้ง
บ่ายมัน
เออ
บากอันหน่อยเดียว
บ่มันหน่อยเนาะมันเขาเสียวนิดเดียวยาม
จักมันสิเป็นจั่งใดแล้วพี่น้องเอ้ย
สุกได้สุกไปเบิดได้เอ้าจริงบ่
ไม่ได้ลง
เออบ่แล้วพูดเร่งเร่งพูดเสาต้นนั่น
เน่งเช้าเลยต้น
บ่แล้ว
เล่นใส่
เออได้ไปแล้วเนาะ
เออได้แล้วได้แล้วลุง
เช้านี่
จริงจริงมึง
ได้แล้วลุงได้แล้ว
ยังเออ
ข้าวในใช้ตา
ตอนนี้เราก็เป็นมือกลองก่อนนะพี่น้อง
ตาคมมีหรอก
ถ้าเราบ่ได้ใส่แต่ละเม็ดเนาะใช้ตาอย่างเดียวยังกะ
กูยังกูชี้บ่
ยามัน
กูยังกูสั่นให้กูเลย
กูสามจัก
เอาประตูซี่บ่ลง
กูชี้ยัน
มา
แม่แล้วตัวสร้างชื่อมา
นี่แหละพี่น้อง
พอทงน้ำเทือพอกับติดทงมาน้ำมันเล่นยื่นตอก
เอาแล้วนะดี
ซึ่งเมนูของเราก็มีไก่พี่น้อง ต้มยำไก่
นึกว่ายังวะ นึกว่ามันปิ้งไก่เชียวหน้า
จองเลย
ห้อยนอนตอกรักมันใจนี่เนาะมันก็เห็นเลย
เห็นอยู่ จองกันเลย
ดีไปน้ำแล้วดีไปรถได้มันบ่พอเลย
มันยื่นตอกมาถึงไป
นี่ทำไมไม่ใช่
ตลอดเลย
นั่นแล้วแต่กำอีก
เวนงุ่มมันจะ
ไม่ดีก็เย็นเอาคนไปเที่ยวกัน
ที่
เฮ็ดได้บาทรถไทยห้าไปชุบไก่อีกบาท
ทุกไปป่ะทุกไป
เอาทุกขึ้นดิ
อุปกรณ์ของเราก็คือรถไถแหละพี่น้อง
ตัวหลังนี้ได้
เอาไว้ยืน
ตัวนี้เฮียบ่ได้ตัวนี้สำคัญเลย
ห้องกินไม่รู้ไหนทำเลยไว้
สำคัญเลยตัวนี้ เอาไปบ้านลุยไปบ้านนี้
ห่วยพอได้แค่ทีกลางๆนี่
เออจะตีกลางลุงได้อยู่กลาง
บ่จังสี สีคอ
อ๋อไม่ได้
ก็ได้กัน
ก้อนมาแม่นบ่ลุง
ชุบง่ายดอก
ได้อยู่ได้อยู่กลางก็ได้กัน
หัว เนี่ยมันคืออยู่ของผมวะมันเหมือนเลย
มันก็ภาพมันก็อยากมั่วได้จักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวสิได้เอาตัวนี้ออกอีกพี่น้องนี่นะสูบน้อยๆนี่นะ
ไปในตรงหัวเสาก็ได้
ขี้ฝุ่น
บอมเลยเนาะเป็นตาย่านเนาะ
โอ้โหบอมรัว นายเลย
ขี้ฝุ่นขนาดพี่น้องโอ้ลม
มัน บรรยากาศดีนี่บรรยากาศดีขนาดนี้
มื้อนี้คือหนาวมื้อแรกแล้วนะ
บอกยังลุงว่า
อันนี้ก็คือเฮาก็ลงมาก่อนนะพี่น้องเนาะ
เกียนมาแล้วบ่เลย จะเกียนมาแล้ว
เย็น
ให้แล้ว
เย็นบ่
เฮาก็จับซอยกันหลายเติบแล้วพี่น้อง
บอกจะเกียนรถพ่อบ่
เอ๊ะเย็นตัวนี้แล้วนี่เย็นตัวนี้แล้วเดี๋ยวนี้ระหว่าง
ตอนนี้เฮามาถ่ายมุมก่อนพี่น้อง
ไม่ผ่าดิ
บางปากหน่อย
ได้ได้แล้ว
ซอยกันพี่น้อง สามัคคี
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขาดขาดได้ไหม
จักรูปห้างสิเป็นจังไดดอกพี่น้อง
เอาไปให้รถเช่านั่นก็ได้ เพราะมันไม่มันมันไม่เป็นสรุปจริงๆเลย บ่ต้องออกเราบ่ได้นี่นะ ใส่ปากลงจะหน่อย แล้วตะปูมันได้ตีได้
จักมันสิเป็นอะไรพี่น้องเดี๋ยวนี้
เห็นไหมลงมา
ใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้อง
มาเบิ่งคักแล้วนี่ จักมันสิเป็นนานะเดี๋ยวนี้
มันงามอยู่ไหน
เอาลงเลยเอาลง
จักน้องนักโชคสิได้อยู่แบบใดเดี๋ยวนี้
เฮ็ดแบบ
ติด
<laughs> มา
ใครใครก็ไม่เจอยู่
บาก่อนบ่
เอาลงอีกแล้วพี่น้อง แต่ละชิ้นต้องมีเอาขึ้นแล้วก็ต้องมีเอาลงพี่น้องเอ้ย
ว่าแล้วก็บ่แม่นสร้างของแท้เนาะ
มันบ่มีกระเม็ดเด้พี่น้องเอ้ย
วัดด้วยสายตาเห็นไหม
ตาทำปากกระเม็ดก็บ่มี
จานนั้นบ่ลง
วัดด้วยสายตา
นี่ ตอนนี้เอาแหละจานนั้น
มันลงไปมันก็สอดแล้ว
มื้อนี้บรรยากาศกัสีลมๆหนาวๆพี่น้องเอ้ย
ไม่มัน
ดีแน่จักหน่อยบ่ฮ้อนปานใด
หมดไม่เออมือคือไม่ไม่ไฟนะ
เออมันมาอยู่
นาอยู่ไหมไฟไม่ของไฟไม่จะฟ้าไฟบ้านอยู่ คอยทำคอยกองเออไม่ต่ำนี่ได้ไหม
เอาเฮ็ดให้มันเข้าจังหวะมันงาน
ขึ้นตอกอีกรอบพี่น้องเอ้ย
สมองแน่นอน
ต้องมีลงแล้วก็ต้องมีขึ้น
อุ้ยจะได้เนาะ
ได้ ว่า
ตะปูสิซอดใช้ละบัดนี้ได้นะ
ลงอยู่อ่ะตีให้ไปก่อนมันจะตีซ่อนเอา
ได้ได้
แล้วที่มือเป็นข้อเอา
นั่นสิ
เออได้อยู่ได้ทั้งข้อเอา
เบิ้งให้ไปต่อจังหวะเนี่ย
เอานำอีกเอา
จักถือว่าถือดอกนำนะ
ตีจิกแค่รถมาเนี่ยได้อยู่ตีแค่รถ
มันไปกินกันบ้างนั่นอีกแหละ
เป็นอะไร แค่เบิ่งดู
พอเฮาเอาได้มัน
บ่แล้วก็สิ
บ่บัดนะฮะสุกไหม
ตีบอ
เขาก็สิดันเขาก็สิดันไหม
อืม
เออเข้าใจ หน่อยเอา
เอาแค่ก็เลิกก่อนสิตีนั่นนะ
เออแท้คนแล้ว
บาทนี้นะมันตีแล้วก็แล้วเราได้บาทนี้นะ
ตัดสีมือเจ้าตีเป็นมือเจ้าบ่ โอ้ย บ่บ่ออกว่าตัวนี้
ลงดู
อืมตัดออกรถวะ
ไปแล้ว
อะไร
เดี๋ยวตัด
เราบอกกันเด้อจังสี
อาทุกคน
ลูกเสาเขาบ่ นี่
แม่
ทำไร
เอาก่อนได้เขาจะตีตะปูได้ตอนไหน
เออนี่ตีมาเออทำยากไปรถเราบอกเนาะ
แล้วเด้งนู่นนั่นต้นน่ะ
เล่นกันทำได้ป่ะ
ทั้งใด ทั้งไหน
เล่งเล่ง พ่อใหญ่เล่ง
มันก็เริ่มง่าเริ่มง่ายเลย
ไอ้
บาดโทเกือบตาข่อยออกบ่
ทิ้งจะทิ้งเช็ดเออได้ ตกใจเบิด
โคตรไหมเอาไหม
ได้เจ้ามันถือว่าเสาโหลดต้องถือว่าเสา
เลย
ให้มันถือว่าเสาพอนะ
พี่รู้บ่
เออมันถือว่า
มันสิตะปูมันสิเทิงบ่
ถึง
ถึง
ไม่ได้ใส่
ตีเส้นเช้าโลด
ไม่แข็งเนาะ
ไม่ไม่สังไฟเนาะ
ไม่แตกดอกพี่น้อง
ยามัน
เอาแล้ว
ถ้าบ่อยากให้มันแตกกันว่านั่น
ดันแล้ว
เออได้
ต้องสร้างได้เนาะเฮ็ดเนาะ
หัวเช้ามันสีเครื่องกลางแล้วบาดเนาะ
ไอ้ตัวนั้น ปูหัวจะปูก่อนเนาะ
เออเธออยู่นี่ได้อยู่โอเคโอ้ฉันน่ะก็อยู่นะบ่มีปัญหาดอกนี่นะ
ยังบ่แตก ปูหัวจะปูก่อน
มีแตกที่ แต่ว่าอยู่นะอยู่แต่
ยามัน
อยู่
ว่าเฮาก็ตีตีซ่อนอีก
อืม
ก็ได้เรื่องนะ
ปู
ตีซ่อนสิบ่แตกปะ
เฮาสิใส่จักโตนี่
มาเอาก็มาใส่อยู่แล้ว
ใส่อีกสอง
เสือจะไปยังเนี่ย
สามหนูเป็นได้ไหน
สามอันพอบ่
ได้สองอันสองอันให้
ท้อง
ทั้งกลางนะสองอัน
เออมามาเก็บมาตัวนี้
อืมเด้นี่เกียนไว้แล้วนี่
มาลงมาเริ่มก่อน
เออตอกไม้มันซอกก่อนก็ได้
ตะปูนะ ไปซอดเอาลงไปซอกอยู่อยู่รถไฟก็ได้นะ
คิดตอกโอ้ย
อ้าวลงมาอีกแล้วเนาะ
เออนี่แน่โอ้เจ้าย่อม หมดแล้วเอาตอกคนนี้ก็
เอาเลยพี่น้องเฮาก็ลงมาอีกแล้วพี่น้อง
เด้นี่ดันตัวนี้ออกนี่
กำลังเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้อง
ตียักษ์มันใส่ไม่ค่อยท้องกันนะเรา
เฮาใส่อันนี้อยู่สี่โตพี่น้อง
ตีตัวนี้
เฮาบ่ใส่หลายเนาะ
ตี
ก็ดัน
ใกล้ๆก็ได้นะ
แล้วก็สิกินเขาแล้วสิได้เอาแซงกะซีมาใส่พี่น้อง
ใส่ข้อท้องนี่บนข้อท้องก็ได้ ตีดักมันใส่เลย
ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้อง <coughs> ใกล้สิเป็นความจริงแล้ว
เด้อบอกเด้อ
สิมืดแน่จังน้อยพี่น้อง
ตีใส่ไม้ข้อท้องหมดเราตีเสา
ยากกว่าแบบนี้กันเนาะโอ้ย ทางผมเด้
มืดแน่จังน้อยพี่น้อง
ตีมันใส่ก็ใส่ใส่ข้อท้อง ได้แหละ
เอาล่ะพี่น้องบ่าวไซก็สิได้ขออำลาพาจากเนาะคลิปนี้เนาะไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยว เฮาใส่สังกะสีบ่าวไซก็สิอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะอย่างใดก็ขอขอบมกขอบใจนะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน ที่เข้ามาเบิ่งมาชมให้ที่เป็นกำลังใจให้บ่าวไซนะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวไซไปแล้วพี่น้อง พบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสบายดี